สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแถลงข่าวประจำสัปดาห์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และสำหรับประเด็นแรกนะครับ สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้จัดโครงการปลูกผักกินฟรีช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า นะครับ เปลี่ยนพื้นที่เรียนรู้ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ ให้เป็นแปลงฝึกปฏิบัติครับ ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ จะได้เรียนรู้ตลอดทั้งกระบวนการครับ โดยผู้ผลิตนั้นสามารถนำผลผลิตที่ได้นะครับ กลับไปจำหน่ายหรือไปรับประทาน และส่วนหนึ่งครับจะถูกแบ่งปันไปยังผู้ที่ประสบภัยโควิด สิบเก้า ผ่านตู้ปันผักครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับจะเปิดเรียนรู้เป็นระยะเวลา ห้าสิบ วันต่อหนึ่งรอบนะครับ จำกัดจำนวน สามสิบ ท่านต่อหนึ่งครั้งครับ ท่านที่สนใจก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ และจะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ และประเด็นที่สองนะครับ เป็นประเด็นจากสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงครับ เป็นการบริหารจัดการที่ดินทำกินบนพื้นที่สูงครับ โดยใช้การจัดทำแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินรายแปลงครับ เป็นการดำเนินการแบบมีส่วนร่วมและบูรณาการของชุมชนครับ ของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพื่อช่วยให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างเหมาะสม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครับ พัฒนาอาชีพ ตลอดจนอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ และสำหรับประเด็นที่สามครับ เป็นประเด็นของกรมชลประทานครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับบริหารจัดการน้ำครับ และการบริหารจัดการน้ำของประเทศ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในการใช้น้ำในด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคบริโภคการเกษตร หรือการรักษาระบบนิเวศนะครับ และสำหรับประเด็นที่สี่นะครับ เป็นประเด็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์และประเทศจีนครับ ขยายความร่วมมือพัฒนามาตรฐานคุณภาพผลไม้ไทย เพื่อเพิ่มการส่งออกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยมีเป้าหมายการส่งออกมากกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับ ซึ่งเป็นการทำงานภายใต้โมเดลเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดครับ มุ่งเน้นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับ ผ่านมาตรฐาน จี เอ พี และ จี เอ็ม พี และในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์จัดการประชุมว่าด้วยความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนาคุณภาพผลไม้เพื่อสร้างโอกาสเพิ่มขึ้นในการส่งออกผลไม้ไปยังประเทศจีนครับ โดยจะมีการประชุมร่วมกันกับผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ และอัครราชทูตที่ปรึกษาด้านพาณิชย์ของจีน รวมทั้งหอการค้าไทยและจีน และผู้แทนภาคเอกชนครับ และเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ครับ ยังได้มีพิธีลงนามความร่วมมือเพื่อส่งเสริมการส่งออกสินค้าไทย ให้มีคุณภาพและมาตรฐานสอดคล้องกับกฎระเบียบและข้อบังคับการนำเข้าของสาธารณรัฐประชาชนจีนอีกด้วยครับ และทั้งหมดนั้นครับคือประเด็นที่แถลงข่าวในวันนี้ครับ